ไปนั่งไปจะนั่งก็ได้
ของแท้ของแท้
ไปพี่น้องเกียมออกเดินทางไปนี่ รถหลายลิตรอยู่เลยเนาะเป็นสามหมดว่ะแต่ว่าเต็ม
สบ
ายดีพี่น้องมาพบกับบ่าวสุขสันต์บ่าวลาวอีก EP หนึ่งพี่น้องตอนนี้บ่าวสุขอยู่บ้านเมืองจำเมืองไซจำพรแขวงบริคำไซนั่นเองพี่น้องใน EP นี้ก็คือ ทางทีมงานของเราเนาะ กำลังจะไปตาดไพวันว่ะ จะไปตาดไพวันพี่น้องโดยมีนี่บ่าวมันบ่าวไม่มันเนาะ ผู้พาไปสบายดี เพิ่นจะพาเข้าไปตาดไพวันนั่นเองพี่น้องเพิ่นจะเป็น ลูกเขยของในบ้านเนาะอยู่ บ้านเมืองจำนี่พี่น้องเราก็โอกาสดีที่ว่าเพิ่นจะพาทีมงานของเราไปเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังรอท่าสาวเพชร
กำลังเปิดห้างกำลัง
อยู่เฮือนทางหลังพี่น้อง อยู่เฮือนเราทางหลัง
ปิดธุรกิจเลยเนาะ
ให้ FC ท่าเบิ่งเลยสาวเพชรเป็นอะไร
เลย
ของคาราโอเกะได้เลยพี่น้อง
ได้ก็
ต่อเปิดแถวนี้นี่เนาะ ยินมาเลย
เสหัวใจเพยนหลงหักเจ้า
โอ้ม่วนได้นี่เนาะ เปิดนี่
เพลงสีม่วนขึ้นกับคนฟังห่วม แม่นบ่
แม่นแม่น
ถ้ามีคนฟังห่วมที่หูใจ มีคนฟังห่วมที่งามแล้วก็เข้าใจนี่คือม่วนแน่นอน
เด้สาวเพชรมาแล้ว
โอ้นี่บ่สาวเพชรนะ
สาวเพชรคนสวย
ถ้าส่งหมวกบ่เห็นบ่มีหมวกใส่
น้ำดื่มตุ๊กเท่าไหร่ตุ๊กเยอะ12บ่เอาตุ๊กซาลิตรเลยนะ ซื้อไปกินเอาจักสองตุ๊กบ่ สองตุ๊กเนาะ
สองตุ๊กใช่ใช่
สองตุ๊กสามตุ๊กพอดี
เอาส้มมาไปกินนะง่วงๆอันนี้
ซีมเลยเด้อ ซีมเลยเลยนี่
ซี
ชิมได้
แต่ว่า
แม็กซาเพชรพี่น้องกำลังนุ่งเครื่อง
ซีมไก่หน่วยนึงนี่ไม่ได้ซื้อเลยพี่น้อง
เอาสองตุ๊กอ่ะ
เอาสามเลยใช่ไหม
เอาสามเนาะเอาสามเลย เอาสามเลย
ใจ
ทำไมเอาเยอะจัง
อาหารแนวแกงว่างกัน
แม่
สอง
มันหนาวมีคนอยากกินน้ำด้วย
เอาว่าบัวได้เลย
แต่ไปพูดแห่งสันอยู่หนาวกว่านี้
เออ
ห้ามหมวกบ่เห็นมันมีหมวกใส่อยู่นี่
ใส่ก็ได้นะ
เออ เตรียมน้ำพี่น้อง น้ำไป ຂີ້ຝຸ່ນກະຫຼາຍຢູ່ເນາະ
ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍໄປ
ເບິ່ງກັນມາ ຂາວໝົດເລີຍ
มาเกียร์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 ฉันด้วย
ไหน
อ้าวคือบอกไปแบบนี้เลย
เอาไปนี่
เกี่ยมสเปียงอาหารแม่เท่าเกี่ยมให้
แม่เท่าเก็บให้
ให้ลูกเคย
เก็บให้ลูกเคยลูกเคยล่าว่ะ
ลูกเคย
เฮ้ยไผ่ละนี่ต้องแม่นเฮา
เจ้าแหละ
เจ้าใส่บอลลอนมันอะ
เรียบร้อยแล้ว
เต็มแล้ว
2 ลิตร
เออ
ขยับมาอีก
2 ลิตรหลายเติบเลยเนาะรถหลายลิตรอยู่เลยเนาะเป็น3หมดว่ะแต่ว่าเต็ม
โอเค
2 ลิตรในฮอดอยู่เนาะประมาณ
กลับมาได้เรียบร้อย ไปเบียดกันมันใส่2 ลิตร
ไปน้ำพอดีเลยหลายคนดิมวนนี่สองคำหันสิไปพี่น้องโอ้ม่วนแท้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าหลายเนาะหลาย
จ่ายค่าน้ำพร้อมตัวไอ้
โดยค่าได้ค่าน้ำเพิ่นเอาโอ้ปิดหานบัดนี้แม่สิบ่ว่าให้บ่วะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะว่าหยอกเพิ่นบ่เป็นหยังดอกพี่น้องสาวคำคนเฮ้ย
แล้วพัน
สาวเพชรคนสวยขอบใจหลาย
เลยเข้าใจคือกันเขามีหมวกใส่นะให้จังได๋วะ
ๆบ่มีหมวกอ่ะกันกี่ฝุ่นปกมันบ่ปกอีหลีเนี่ยเนาะถ้าว่าทางอันนี้คือมาเมื่อวานกับข่าวมาเลยตั้งแต่หัวฮอด
อันค่อยจะขี่นำไปน้ำไผ่
เออไปน้ำไผก็ได้ไปน้ำบาซุกก็ได้ไปน้ำผู้ใดก็ได้เนาะหลายหลายคันอยู่พี่น้อง
ไปจะคนก็ข้ามกับไป
คิดว่าน่าจะไปนะพี่น้องพูดเพิ่นกำลังเกี่ยมออกมาแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปน้ำหรือบ่
เคลียร์กันอยู่
เออกำลังลมกันอยู่สะเพชรปกติแล้วผู้ใดเฝ้าหานแต่ว่าเอื้อยบ่เออสะเพชรเนาะ
แม่นคันเอื้ออยู่กับเราเฝ้า
แต่เราไปเวียก
แม่นคันเราเข้าเวียกแล้วเราเฝ้าแทน
เด้อภาษาสะเพชรก็เป็นเซลล์อยู่แล้ว <laughs> เป็นขายนี้เนาะฮู้ทุกอย่างเนาะแบบราคาเมียก็ขายได้แบบราคานี่ก็ฮู้หมดเลยเนาะเครื่อง
บ่ทุกอย่าง
<laughs> ว่าทุกอย่างส่วนหลายกันเนาะส่วนหลาย
เกือบทุกอย่างแต่ก็บ่ทุกอย่าง
พี่ได้พี่น้องถ้าผู้ใดมักสาวเพชรนี่ก็โอ้เพิ่นค้าขายสุดยอดเลยสั่งว้าวสั่งว่า
โสดอีกต่างหาก
โสดอีกนี่ <laughs> หรือว่าหากันโสดแต่ตอนมาบ้านนี่เนาะ
บ่โสดแต่โดนแล้ว
สาวเพชรชิดังจะเอาช่องยูทูบ
พี่น้องเกียมนะ เออ สาวข้ามไปน้ำบอ เดี๋ยวมีแต่ พวกเรา
บ่ไปว่ะคำบ่ไป
สั่งว่า
มันคำบ่ไป
ไปไป
เออ
แล้วเขามาใส่น้ำมัน
เออ
ใส่ลูกเครื่องใหญ่ก่อน
เออเป็นนุ่งเสื้อกันหนาวก่อน เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเกียมนุ่งเสื้อกันหนาวก่อน
เราขับรถนะครับ
ใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง
ไม่ลิตรสอง
2 ลิตรนี่ไปกลับมาได้เนาะ กลับมาได้เนาะ
จะเต็มถังอยู่แล้ว
จักพันจ้ะ
30
30 พันอ่ะ
เร็ว
เออ เพรสคนสวย มีได้ที่เสื้อละจะทำใบนี้ซะ ได้พี่น้อง เอ้ายังสาว จันข้ามได้บ่นี้ อ่ะเห็นย่างออกมานี่เลย เนาะ เออโดยไปพี่น้องเกี่ยมออกเดินทางมาดิ เดินทางแล้วโดย เออสาวครูปะ เออโดยเห็นเราอยู่โรงเรียนอยู่ในมื้อเช้า เราอยู่ห้องกาห้องเรียน
ไป เฮ็ด ไปไป เอาคำเลย
เอ๊ะตอนนี้ ธรรมดาเลย แล้วตัวนี้คนบ้านคนเมืองเหรอวะ
คนเมือง
เออ ก็ฮอดไว้อยู่เนาะ มีຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ.
ເຜົ່າມົ້ງກໍບໍ່ມີແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າຍ້າຍໄປໝົດ. ທາງນີ້ຍາກສຸດໆ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນລົດທີມງານເນາະ.
ເຮົາໄປກ່ອນເລີຍ.
ได้บ่ ได้บ่ ได้ อย่านะ
เออเป็นไงมาดิ
ได้ เอามันเป็นอย่าง อยู่บ่ได้ เดี๋ยวออกย่างก็ได้
ใจจะนั่งใจจะนั่งกันนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
เอาอันนั้นไป
งานเข้าอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้ว นับรถก่อนนะเพื่อนก่อนเนาะ
ยูรถไปเป็นที่เรียบร้อย
ของแท้ของแท้
เลยแล้ว
ทางไป เจ้าไปโรงแรมเนาะ
สิเขาไปได้ เข้าไปได้เข้าไปบ่ได้
อีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว ไหน ไหน อีกแล้ว เนาะ รถบรรทุกตายจากอีกแล้ว
ได้อยู่ป่ะ
มันจักดับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะอ่ะสาวคำจับให้หน่อย ติด ว่ามันติดเลยวะ
นะ
ติดเลยวะมันจักดับอยู่กลางนั่นเลยนะ
ไอ้
ใช่ปะ หัวเทียนมันติดดิวติวติวติวเข้ามาเลย หัวเทียนแฮะ
ได้บ่น้อ
มันจับดื้อๆอยู่ไว้นะคิดว่าน่าจะเป็นหัวเทียน ก็แม่น เมื่อวานนี่ล่ะ เอาหัวเทียนมาใส่เอ๊ะอะไรก็บ่ได้ละอัน นั้น หัวเทียนอะนะมันตีบข้าวโพดอะนะแล้วก็เจ้างะหัวท่านออกมาแล้วได้เลยแปลงแท้แปลงว่าเมื่อวานนี่สุดท้าย
ใส่หัวเทียนไหมหรอวะ
แม่นหัวเทียนใหม่ ก็ย่านเป็นหัวเทียนเลย
มีพี่เจบ่
บ่มี
แหม เลย
โอ้ลืมแค่สี่เอาหัวเทียนสำรองมาเนาะ
อืม
หัวเทียนมีบ่มีกระเจ
มีแต่คีมล็อก โอ้โหแล้วไปทางการเพื่อนไปกระเทียนนั่น
อืม แล้วว่าบัดนี้
แล้ววับ
เอ้ย หัวเทียนเป็นอันนี้อยู่ แตกแล้วหัวเทียนนี่
เออ งานเข้าเลย
บ่มีกระเจหัวเทียนใส่ไปได้เลย
อ๋อมัน
หัวเทียนมีแต่บ่มีกระแจ รถนี้ลงน้ำมันแตกเลยหัวเทียน
อัน เมื่อวานกะแบบนี้ เอาอันคีมล็อกคีมล็อกมาหั่นแล้วมันขาดทั้งอันนั้นเลย เพิ่นบ่ได้เป็นตอนนี้ แล้ว งานขาดเนาะขาด
บ่มีสัญญาณ
โอ้มีหลักเก่า เพิ่นใส่ได้มาได้อยู่เออเป็น
<laughs> เป็นแต่รถเฮา
เออบ้านจะเป็นแต่รถยนต์
โอ้เจ้าเรียน เบิ่งดู
เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นมีหรือว่าโอ้ถ้าเพิ่นมีเขาก็โชคดี โอ้โชคดีพี่น้องมีกระเจหัวเทียน โอ้
เอียน หัวเทียนมันเก่าใช่ไหม
โอ้ ขอบใจมื้อนี้ขอบใจสาวเพชรหลายๆพี่น้องเนี่ย เพิ่นเป็นมือกล้องให้เนาะมื้อนี้ สาวเพชรคนสวย อยากให้มาแต่ง มามันเนาะมามันจัดการให้ ຄືວ່າຄາດອອກນັ້ນເລີຍເນາະ ແບບມັນເນາະ.
ລົດມັນລົງນ້ຳບໍ່ໄດ້
<laughs> ລົງແລ້ວທັນທີເລີຍ. ສາວຈັນ ໂອ້ ຜູ້ສາວກໍຫຼາຍຄົນເດ້ເນາະ ບ້ານເຮົາເນາະ.
ຫຼາຍ.
ຄືເຖົ້າຂ້າງບ້ານໄດ້ວ່າຜູ້ສາວໄດ້.
ເຫັນນະ.
ທຳໄມพูดอย่างนี้ ເຫັນແຕ່ເຖົ້າຂ້າງບ້ານ.
ເອົາແທ້ກໍຄັນຜູ້ດີຜູ້ງາມເພິ່ນເອົາໝົດແລ້ວ.
ຕົວບາບກະໂດະ.
ອັນນັ້ນມີແຕ່ຈຸເຖົ້າຂ້າງບ້ານນັ້ນແຫຼະ.
ຕົວນີ້ກໍໄດ້ຢູ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງມາລຸ້ນເບິ່ງວ່າໄດ້ຫຼືບໍ່. ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ເມື່ອວານນີ້ກະ 3 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນນະ ຢູ່ທາງເຮືອແປ ສຸດທ້າຍແລ້ວເປັນຫົວທຽນ ເມື່ອວານນີ້.
ເພາະວ່າຈຸນັ້ນເຂົ້າໄປເຂົາບໍ່ຖ້າເຮົາ.
ຖ້າກໍ
ແລ້ວແຕ່ຖ້າຢ່າງ
ບໍ່ຮູ້ທາງບໍ່? ໂຊກດີເນາະ ທີ່ວ່າລົດເພິ່ນມີກະແຈພໍດີ.
ຖ້າລຸ້ນເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ບໍ່. ໃສ່ອັນ
ພາສາເພດວ່າແທ້ກະ ເຈົ້າຄືເວົ້າບໍ່ຄືໄທບ້ານເຮົາເນາະ. ຄືເວົ້າຄືໄທສະຫວັນ.
ໄທວຽງຕົວະ.
ໄປຢູ່ສະຫວັນ.
ໂອ້ໂຫເດ້.
ຢາກຄືໄທສະຫວັນ.
ອ້າວ ຄືບໍ່ເຂົ້າວະ.
ກໍໄດ້.
ໂອ້ ຕະ ໂອ້ ຕະ ຕະ ຕະ.
ໄດ້ແລ້ວຕົກຈາກ ສັນຍານບໍ່? ມີສັນຍານບໍ່?
ຂ້າມບໍ່ຂີດບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ ຊິບໍ່ຕ້ອງວະ. ລົດນີ້ຕຳຫຼວດຮຽນນີ້ບໍ່ຕ້ອງ.
ໄດ້ນະ ປະມານ ກ່ຽວມັນໂອເຄຢູ່ເນາະ. ເບິ່ງ ຫັ້ນຊິລອງໃສ່ເບິ່ງ.
ແຮງເສຍ ຮຽບຮ້ອຍ ມັນ 110 ຕັນ.
ຫຼືວ່າມັນໃຫຍ່ກວ່າວະ? ຫຼືວ່າມັນມີຫຼາຍເບີບໍ່ເນາະ? ລົດອັນປະມານ
ອັນໃດມີຫຼຸດກໍບໍ່ ມັນຫຼຸດຈ້ະ.
หัวเทียนได้หรือบ่พี่น้อง
ตัวนี้ เบิ่งเกี่ยวกับปูน
บ่ได้เอามือค่อยๆหั่นมึงเนาะค่อยๆเอาแต่มือเฮาค่อยๆหั่น
อันนั้นอย่าง
ลองเอามือค่อยๆหั่นเข้าไป
มีกระแจทำอันนี้บ่
มีอยู่ก็ ไปพี่น้องเรียบร้อยเนาะเปลี่ยนหัวเทียนได้เรียบร้อยพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเอาเดินทางกันต่อ เลย